มันน่ากินจังเลย
คุณกาโมค่ะ
ไม่พูดเหรอคะ งั้นหนูกินนะ
เดี๋ยวคุณกาโมค่ะ
หนู ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ หนูกินนะ
โอ้ อุ๊ยตอนนี้ไม่ทันเลยอ่ะ
จะแกล้งเหรอ
ไม่ค่ะคำว่าแก้ไม่มี
อันจะพูดอะไร
เออ ที่คุณกาโมอยากให้บอกไอ้อาม่าค่ะมันต้องมี งบนิดหน่อยนะคะค่าแบบ
หนูให้5 บาท งั้น10 บาทก็ได้ค่าเดินไปบอกอาม่าแล้วกลับมาบอกหนู
อุ้ยแพงมากเลยอ่ะโอเคได้ได้ได้
อยากกินน้ำเหรอคะ
ใช่
ไม่มีอะไรแล้วเนาะกินแล้วนะ
อากาโมเอ้ย
ค่ะอาม่า
มานี่หน่อย
อุ้ย ยังไม่กินเหรอเนี่ยงั้นกินดีกว่า
เสร็จสักที เอ้า ใครกินเนี่ย เหลือกล่องสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ หายไปกันทั้งบ้านเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ วันนี้รับอะไรดีคะ สั่งดีคะ
เอา มีเหลืองค่ะ
มีเหลืองนะคะเอาเหลืองขนาดไหนคะมันจะมีเหลืองแบบอ่อนๆเหลืองกลางๆหรือแบบเหลืองส้มเลยอะค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่ถ้าแม่ค้าทำมาต้องกินนะคะ
ไม่กินเอาเหลืองกลางค่ะ
เหลืองกลาง อ๋อแล้วเอาน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเอาใหม่ค่ะเอาน้ำอะไรดีคะ
น้ำตกค่ะ
น้ำตกน้ำตกนี่ต้องเทจาก ไหนอะเหรอคะต้องเทจาก ระดับไหนเม็ดขนาดไหนเม็ดนี้หรือเม็ดนี้
เอาเท่าแม่ค้าเลยค่ะ
บูบี้ความสูงนะคะเนี่ย เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาน้ำจิ้ม ที่ให้ร้านปรุงให้หรือจะปรุงเองคะ
ให้แม่ค้าปรุงให้ค่ะ
ให้คะปรุงให้เอาเค็มหรือเอาหวานคะ
เอา หวานค่ะ
เอาหวานหวานมากไหมคะ เอาแบบเป็นเบาหวานเลยไหม
ไม่ค่ะ
แล้วใส่พริกไหมคะ ใส่กระเทียมไหม
โอ้ยฉันมากินร้านนี้ไม่มีความสุขสักทีฉันจะไม่มาอีกนะถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
ขออภัยอย่างยิ่งนะคะ คุณลูกค้าพอดีว่าร้านเราอ่ะต้องการความละเอียดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ความละเอียดเดี๋ยวแม่ค้าทำมาผิดลูกค้าบ่นอีกนะคะ งั้นไปทำเลยนะคะ ตามออเดอร์นะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ นี่ดอกหญ้า ที่กินอันนี้ใช่ไหมคะ
โอ้
เฮ้ย พี่มาพูดก่อนดิ
อ้าวแล้วก๋วยเตี๋ยวฉันล่ะ